สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสคบนะฮะ ตอนนี้สคบเขาเตรียมที่จะออกกฎ คุมสัญญาเช่าซื้อนะฮะ ในรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะ แต่พอสคบเตรียมออกกฎคุมสัญญาเช่าซื้อ ปรากฏว่านะครับ leasing finance ต่างๆ โดยถึงรวมเฉพาะถึงธนาคารด้วยนะ รวมถึงธนาคารด้วยก็ โวยวายกันใหญ่ <laughs> บอกว่าเลิกทำธุรกิจแล้วแบบนี้ทำธุรกิจต่อไม่ไหว แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่า <coughs> บางข้อที่สคบออกผมเห็นด้วยแต่บางข้อผมว่าก็น่าเห็นใจ ลิสซิ่ง เขาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากฎที่สคบเตรียมตัวจะออกมาเนี่ยนะครับมันจะควบคุมเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ครับก็สคบเนี่ยเขาเตรียมออกกฎควบคุมสัญญาเช่าซื้อนะครับ มี 4-5 ประเด็นนะครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันประเด็นแรกเลยนะฮะเขาบอกว่าเขาจะคุมดอกเบี้ยห้ามเกิน 15% 15% ดอกเบี้ยห้ามเกิน 15% นี่คือคิดแบบลดต้นลดดอกนะครับถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า effective rate นะ effective rate แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย leasing หรือ finance จะคิดดอกเบี้ยเราเป็นแบบ flat rate นะคนละเรื่องกับ effective rate นะ flat rate คือคิดแบบ เส้นตรงไปเลยนะคุณไม่ลดต้นลดดอกให้แต่ถ้าแบบลดต้นลดดอกคือไม่เกิน 15% นะเดี๋ยวเรื่องดอกเบี้ยผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ประเด็นที่2ที่สคบจะมาเตรียมควบคุมเนี่ยนะเขาบอกว่า ถ้ายึดรถขายทอดตลาดแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าเหลือติ่งหนี้คำว่าติ่งหนี้เช่นนะคุณเป็นหนี้เขาอยู่ 200,000 แล้วคุณขายทอดตลาดได้แค่ 150,000นะคุณเหลือติ่งหนี้อยู่ 50,000 เนี่ยสคบบอกว่า คนละครึ่งได้ไหมนะที่เหลือเนี่ยให้ลูกหนี้จ่ายแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึง leasing หรือ finance รับผิดชอบไปนะนี่คือข้อที่2ที่สคบเขาจะให้ออกแบบนี้ ข้อที่3คือถ้าเกิดขายรถแล้วนะครับมันเหลือเงินต้องคืนเงินลูกหนี้อันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว เขาควรจะต้องคืนนะ ข้อ4คือเขาบอกว่าถ้าปิดก่อนกำหนดเนี่ยให้ลดดอกเบี้ยลง 80% ลดดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ลดค่างวดทั้งหมดนะลดเฉพาะดอกเบี้ยที่เหลือนะเช่นคุณผ่อน5ปีนะคุณผ่อนไปแค่3ปีแล้วอีก2ปีเครียดผ่อนละถูกหวย <laughs> เอาปิดหนี้เลยนะเขาจะลดดอกเบี้ยให้ 80% ของดอกเบี้ยปีที่4กับปีที่5นะไม่ใช่ลดค่างวดนะลดเฉพาะดอกเบี้ยนะเดิมเนี่ยเขาให้ลดแค่ 50% ตอนนี้สคบจะเปลี่ยนเป็น 80% นะครับ โอเคข้อสุดท้ายคือ ให้ผู้เช่าซื้อคืนรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินส่วนต่าง นะครับ <laughs> ผู้เช่าซื้อคืนรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินส่วนต่างซึ่งตรงนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วแหละว่าการคืนรถแบบไม่ต้อง เขาเรียกว่าไงจ่ายส่วนต่างเนี่ยมันมีเนื้อหาสาระยังไงลองไปหาข้อมูลอ่านกันดูแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใน5ข้อเนี้ย leasing หรือ finance เสียเปรียบทุกข้อ <laughs> leasing หรือ finance เสียเปรียบทุกข้อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาโวยวายแน่นอนนะเขาโวยวายแน่นอนเขาบอกว่าเอางี้ถ้าเกิดออกกันมาแบบเนี้ย ไม่ต้องปล่อยกันละ <laughs> นะเพราะว่าแต่ละคนมันมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันนะครับก็ผมว่า leasing หรือ finance ก็ไปบีบในส่วนของตัว ค่างวดเอาก็ได้คือถ้าเกิดกลัวความเสี่ยง คุณก็ต้องคิดค่างวดเยอะขึ้นไม่ใช่ดิค่างวดค่าเงินดาวผมพูดผิดโทษทีขออภัยเก็บเงินดาวสูงขึ้นแต่พอเก็บเงินดาวสูงขึ้นไอ้วงเงินที่ปล่อยมันก็น้อยลง leasing หรือ finance ก็ได้ดอกเบี้ยน้อยลงอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่า ใน1 2 3 4 5ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยผมเห็นด้วยเป็นบางข้อนะฮะ อย่างลดห้ามคุณดอกเบี้ยเกิน 15% เนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วส่วนถ้ายึดรถขายทอดตลาดแล้วเหลือติ่งหนี้ให้แชร์คนละครึ่งอันนี้ผมเฉยๆแต่ว่า <coughs> ไอ้ปิดหนี้ก่อนลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ80% อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง แล้วก็ข้อ5คือถ้าเกิดผู้เช่าซื้อคือรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินส่วนต่างเนี่ย อันเนี้ยมันอาจจะมีกฎเกณฑ์บางข้อเช่นถ้าเกิดคุณผ่อนไปแค่ ไม่เกิน 30% ของจำนวนค่างวดอันนี้อาจจะไม่ได้อาจจะต้องระบุนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นไฟแนนซ์เขาก็เจ๊งจริงๆนะผ่อนกันไป 3-4 เดือนไม่เอาแล้วเว้ยคืนอันนี้ไฟแนนซ์เจ๊งแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิด ผ่อนกันไปเกินครึ่งแล้ว อย่างเงี้ยโอเคคืนไม่ต้องเสียส่วนต่างอันนี้อาจจะพอเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดผ่อนกันแค่ไม่ถึงปีอย่างเงี้ยได้ไปคืนไฟแนนซ์เจ๊งแน่นอนอันนี้ผมก็สงสารไฟแนนซ์เขานะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ใช่เห็นด้วยไม่ได้เป็นอยู่ฝั่งผู้บริโภคแล้วจะเห็นด้วยทุกอย่างนะฮะแต่ว่าบางทีก็ต้องเห็นใจไฟแนนซ์กับลิสซิ่งเขาด้วยนะเดี๋ยวไป ไล่เรียงกันนะฮะว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะครับไปดูกันข้อแรกเลยนะฮะคุมดอกเบี้ยไม่ให้เกิน 15% 15% ที่คุมเนี่ยเขาเรียกว่าคิดแบบลดต้นลดดอก ซึ่ง leasing บอกไม่โอเคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ผ่อนแบบลดไม่ลดต้นลดดอก 15% เนี่ย มันไม่ถึงอยู่แล้วนี่ดอกเบี้ยตอนนี้ ผ่อนกันเนี่ยดอกเบี้ยลด ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้รถมือสองถ้ารถมือสองที่เป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ประมาณไม่เกิน 3% คิดแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 3% แต่ถ้าเกิดรถผมมีรถยุโรปเก่าๆอยู่คันนึงเนี่ยก็คิดดอกเบี้ยผมน่าจะประมาณ 5% มั้ง 5% 6% คิดแบบไม่ลดต้นลดดอก เพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ย flat rate กับ effective rate คืออะไร flat rate คือแบบไม่ลดต้นลดดอก effective rate คือแบบลดต้นลดดอกมันต่างกันยังไง นะ <coughs> ก็คือผ่อนรถนั่นแหละดอกเบี้ยเขาคิดล่วงหน้าไปเลยแล้วก็เอาไปบวกจำนวนเงินจัดค่าจัดแล้วก็หารนะเช่นคุณผ่อน5ปีดอกเบี้ยปีละเท่าไหร่คุณก็เอาดอกเบี้ยปีละ 30,000 ก็เอา 30,000 คูณ5ปีเข้าไปก็คือ 150,000 ไปบวกกับยอดจัดอีกเท่าไหร่ปุ๊บนะ ได้เงินมาจำนวนหนึ่งก็5ปีก็60เดือนก็60ไปหาร นะนี่คือคิดแบบ flat rate นะครับไม่ลดต้นลดดอกนะครับส่วนคิดแบบลดต้นลดดอกก็ต้นลด ดอกมันก็จะลดไปเรื่อยตามลำดับเหมือนผ่อนบ้าน นะครับทีนี้ไอ้2ตัวนี้มันจะต่างกันยังไง flat rate กับ effective rate เนี่ย สัดส่วนมันจะต่างกันอย่างนี้ฮะถ้าเกิดคิดแบบ flat rate ถ้า flat rate 1 บาท flat rate คือไม่ลดต้นลดดอกเนี่ย1 บาทจะเท่ากับแบบลดต้นลดดอก 1.8 เท่าคือ 1.8 บาท นะ เอา 1.8 ไปคูณนะเช่นคุณผ่อนรถแบบ flat rate อยู่เนี่ยคุณถามเขาเลยว่าตอนนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่ดอกเบี้ยสมมติ 5% นะ 5% คุณก็ 1.8 คูณเข้าไป 1.8 คูณ 5% ก็เท่าไหร่8 5 49% นะถ้าผ่อนแบบ flat rate 5% เท่ากับผ่อนแบบลดต้นลดดอก 9% คือเอา 1.8 คูณเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคำนวณแล้วเนี่ย ไอ้ดอกเบี้ยที่ไม่เกิน 15% เนี่ยนะถ้ามัน 1.8 เท่าลดต้นลดดอกมันก็เท่ากับ flat rate อยู่ที่ 8% ซึ่งมีด้วยเปล่าวะคิดดอกเบี้ย 8% มีป่ะ มีเหรอเพราะนั้นผมเลยไม่แน่ใจว่าทำไม leasing ถึงต้องโวยวายขนาดนั้นว่า ถ้าคิดแบบไม่ลดต้นลดดอก 8.33% ห้ามเกินนี้ หรือแบบลดต้นลดดอกห้ามเกิน 15% โวยวายกันเฮ้ยถ้าเกิดคิดกันมากกว่านั้นขนาดนั้นก็แย่แล้วนะ <laughs> อย่าบอกนะครับว่า leasing หรือ finance คิดดอกเบี้ย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบ flat rate อะตายแน่เลยนะอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับควรจะควบคุมเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ต้นทุนพวก leasing หรือ finance ที่มันไปกู้เงินแบงก์มาเนี่ย <coughs> มันมาปล่อยไม่เกิน 15% นี่มันก็ได้กำไรเท่าตัวแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไปกู้เงินแบงก์หรือไประดมทุนอะไรมาก็ตามดอกเบี้ยมันก็ไม่ควรจะเกิน 7-8% น่ะ นะครับไปออกหุ้นกู้หรือไปอะไรก็ตามเนี่ยไม่ควรจะเกิน 7-8% แล้วมาปล่อยไม่เกิน 15% ผมว่ามันก็กำไรเท่าตัวมันก็น่าจะโอเคแล้วนะข้อนี้เห็นด้วยกับสคบนะครับ ข้อที่2คือเขาบอกว่าผู้เช่าซื้อคืนรถ แล้วถือว่าจบ นะฮะอันนี้ก็คือมันจะมีกฎหมาย คดีแพ่งนะมาตรา573นะคือเขาบอกว่าการคืนรถแล้วจบเนี่ยคือความหมายคือ ถ้าผู้เช่าซื้อเนี่ยนะฮะประสงค์ที่จะคืนรถนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงคืนรถแบบ สภาพรถใช้การได้แล้วคุณไม่มีหนี้ค้างคาเขาอ่ะก็คือคืนแบบคุณยังไม่ผิดสัญญานะการคืนรถแบบยังไม่ผิดสัญญาความหมายคือคุณต้องไม่มีหนี้ค้างไม่มีค่าปรับไม่มีอะไรนะแล้วก็รถคุณก็ไปตรวจสภาพก่อนก็ได้แล้วก็มีใบตรวจสภาพแล้วไปคืนรถ กับไฟแนนซ์แต่ส่วนใหญ่ไฟแนนซ์มันไม่ค่อยรับ <laughs> มันไม่ค่อยรับคืนเอาไปจอดทิ้งไว้หรืออะไรก็ไปฝากหาฟังคลิปผมเอาละกัน นะไปคืนรถกับเขาได้แต่ต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องคุณนะครับถ้าเกิดเขาเอารถที่คุณคืนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณคืนแบบถูกต้องตามกฎหมายสัญญาเช่าซื้อละ แต่ว่า leasing หรือ finance เขาก็มีสิทธิ์ฟ้องคุณนะเขาบอกว่าคุณต้องจ่ายส่วนต่างอันนั้นไปสู้กันที่ศาลนะครับมาตรา573ลงไปอ่านดูกฎหมายคดีแพ่งมาตรา573นะการคืนรถและจบหนี้ อันนี้สคบเขาอยากจะให้มันเกิด ระบุในสัญญาเลยนะครับแล้วก็อีกข้อนึงคือบอกว่าติ่งหนี้เนี่ยคำว่าติ่งหนี้เนี่ยสคบจะให้ลูกหนี้จ่ายแค่ 50% นะแต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดข้อ2 มันก็จะไม่มีข้อ3นั่นแหละคือความหมายคือถ้าเกิดข้อ2คือลดแล้วจบอันนี้มันจะไม่มีข้อ3นะจะเหลือติ่งไม่ติ่งเนี่ยไม่ต้องจ่ายเลย นะอันนี้คือที่ไฟแนนซ์เขาออกมา โวยวายกันนะครับทีนี้มาดูประเด็นเนื้อหาสาระกันเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าควรจะแยกคุมดอกเบี้ยตามประเภทรถไม่ใช่ว่าห้ามเกิน 15% อย่างเดียวเดี๋ยวไปอ่านดูว่า ลิสซิ่ง เขามีเนื้อหาสาระ มามีเหตุผลเพียงไหนให้เห็นใจเขานะครับเขาบอกว่า ประเด็นที่มีการพูดคุยและให้ความสำคัญเนี่ยนะครับเนื่องจากส่งผลกระทบต่อธุรกิจเช่าซื้อและสถาบันการเงินค่อนข้างมากมี3ประเด็นหลักนะครับคือ 1. การกำหนดเพดานดอกเบี้ยเช่าซื้อคำนวณเป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีหรือเรียกว่า effective interest rate เนี่ย ต้องไม่เกินอัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปีซึ่งผู้ประกอบการมองว่าการกำหนดเพดานดังกล่าวและใช้กับทุกธุรกิจหรือรถยนต์ทุกประเภทเป็นอัตราที่ไม่เหมาะสม เนื่องจากประเภทรถและอายุรถแตกต่างกันเช่นกรณีรถอายุ1วันกับรถอายุ35ปีมีความเสี่ยงและต้นทุนต่างกัน ที่ประชุมจึงเสนอให้มีการเสนอการคิดอัตราดอกเบี้ยแยกกันในส่วนรถยนต์ใหม่รถยนต์เก่าและรถมอเตอร์ไซค์ไม่ควรกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันหมดนะครับ ที่ประชุมยังมีการเสนออัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับธุรกิจความเสี่ยงและต้นทุนของผู้ประกอบการโดยในส่วนของรถยนต์นะฮะรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สมาคมผู้ประกอบการ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถจักรยานยนต์ผมใช้มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะเสนอให้กำหนดเพดานดอกเบี้ยที่ไม่เกิน 36% ต่อปีจากปัจจุบันคิดเฉลี่ยที่ 32-36% ต่อปี นะ คือมอเตอร์ไซค์มันมีความเสี่ยงเยอะเพราะว่าหนี้เสียมันเยอะ <laughs> นะครับ ขณะที่สมาคมธุรกิจเช่าซื้อนะฮะ เสนอกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยรถยนต์ใช้แล้วหรือรถมือสองไม่เกิน 24% โดยบังคับ กับอายุรถยนต์10ปีขึ้นไปเพราะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงและต้นทุนค่อนข้างสูง อย่างไรก็ดีหากลูกค้ามีประวัติการชำระหนี้ดีและเครดิตดีสถาบันการเงินก็มักจะคิดอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงมา ข้อเสนอเพดานดอกเบี้ย 24% เป็นเพียงแค่กรอบปัจจุบันตลาดคิดกันคงที่อยู่ที่ 4-8% หากรถอายุเก่ามากอัตราดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นแตกต่างกัน ส่วนรถยนต์ใหม่เนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือ effective rate เนี่ยอยู่ที่ 3-6% ซึ่งไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนักหากมีการคิดเพดาน 15% แหล่งข่าวไม่จริงอ่ะ <laughs> รถยนต์ใหม่คิดอยู่ที่ 3-6% ไม่เชื่อ <laughs> จริงเหรอวะ รถยนต์ใหม่เอาตีซะว่า 2% 2% คูณ 1.8 ก็อาจจะจริงนะกี่เปอร์เซ็นต์ใครที่ซื้อรถใหม่ตอนนี้เขาคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่คูณ 1.8 ดูฮะว่า อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเท่าไหร่อันนี้เขาบอกว่ารถใหม่ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอยู่ที่ 3-6% จริงหรือเปล่าคุณลองเอาคำนวณที่คุณได้ดอกเบี้ยดูนะเอาดอกเบี้ยที่มันในสัญญาระบุเท่าไหร่คูณ 1.8 เข้าไปว่าเกิน 3-6% เปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยซื้อรถใหม่ <laughs> ไม่มีปัญญาซื้อรถใหม่ซื้อแต่รถมือสองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ รถ ปล่อยสินเชื่อ ลิสซิ่ง หรือเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ย ให้ดอกเบี้ยไม่เกิน 36% เพราะว่าถ้าเกิด 15% เจ๊งแน่เลยเพราะเขาบอกว่า รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้เสียเกินเกือบ 40% นะฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นหนี้เสียเกือบ 40% แล้วก็ 80% เนี่ยที่ซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยซื้อผ่อนอีก 20% ซื้อเงินสดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณคุมแบบเนี้ย ลิสซิ่ง หรือไอไฟแนนซ์ทั้งหลายจะไม่ปล่อยเงินกู้มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะมอเตอร์ไซค์เจ๊งแน่นอนงานนี้นะครับใครขายมอเตอร์ไซค์ซวยแน่นะปล่อยเองก็ซวยอีกนะเก็บเงินไม่ได้นะครับ ถ้าคืนรถแล้วจบหนี้ หรือว่าไอ้ติ่งหนี้เนี่ยจ่ายคนละครึ่งเนี่ยออกมาเนี่ยที่สคบอยากให้ออกป่วนแน่นอนเลยเขาบอกป่วนแน่นอน นะแหล่งข่าวกล่าวว่านะประเด็นที่2คือการคืนรถจบหนี้หรือการเปิดให้ผู้เช่าซื้อใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาด้วยการส่งมอบรถยนต์คืนได้ พร้อมห้ามเก็บหนี้ส่วนขาดเป็นข้อกำหนดที่ไม่ยุติธรรมกับผู้ประกอบการ เพราะไม่คำนึงถึงต้นทุนของผู้ประกอบการที่ต้องเผชิญอยู่กับ สิ่งต่างๆจนอาจจะถึงขั้นล้มละลายได้นะ ถ้าลูกค้าอยากคืนรถตั้งแต่3เดือนแรกซึ่งเป็นช่วงที่ยังไม่ได้เริ่มผ่อนรถหรือผ่อนค่อนข้างน้อยมากๆกระทบแน่นอน เพราะหลังจากลูกค้าออกรถไปจากโชว์รูมแล้วเนี่ยราคารถจะตกทันที 20% นะจึงเสนอให้สคบพิจารณาจุดคุ้มทุนของผู้ประกอบการด้วยหากจะให้มีการคืนรถก็ขอให้คืนหลังจุดคุ้มทุนแล้ว ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะไม่มากเท่ากับ ให้ลูกค้าคืนรถเมื่อไรก็ได้อันนี้ตายแน่นี่ที่ผมบอกอ่ะมันก็เห็นใจลิสซิ่งเขานะผ่อนกันขับกันอยู่แค่ 2-3 เดือนไม่เอาแล้วกูคืนรถไม่กูไม่ขับแล้วกูไม่ผิดกฎหมายกูไม่โดนฟ้องต่ออันนี้ เจ๊งแน่นอน ลิสซิ่งเจ๊งแน่นอน และอีกประเด็นหนึ่งคือกรณีติ่งหนี้ที่ต้องจ่ายคนละครึ่งเนี่ย ที่เกิดจากการยึดรถมาขายทอดตลาดสคบจะกำหนดให้ผู้ประกอบการรับผิดชอบหนี้ส่วนที่เหลือคงเหลือกับลูกค้าคนละครึ่ง นะแต่กรณีขายทอดตลาดแล้วได้กำไรก็ต้องคืนเงินลูกค้าทั้งหมด ตรงนี้เป็นการบังคับให้ผู้ประกอบการตัดหนี้ส่วนลดแฮร์คัทให้กับลูกค้า ตัดหนี้แบบนี้ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้นขนาดเรื่องไปที่ศาลก็ยังต้องพิจารณาให้แยกมูลหนี้ทั้งเงินต้นติ่งหนี้และค่าใช้จ่ายต่างๆออกจากกัน โดยให้ลูกค้าต้องคืนเงินต้นให้กับผู้ประกอบการทั้งหมดส่วนอัตราดอกเบี้ยจะพิจารณาให้ตามเรทของธนาคารแม้ค่าใช้จ่ายอื่นๆจะตัดทิ้งก็ตาม ฝั่งผู้ประกอบการ ลิสซิ่ง จึงมีข้อเสนอในประเด็นติ่งหนี้คือ 1. ขอให้ลูกค้าคืนเงินต้นทั้งหมดเพราะเป็นเงินที่ผู้ประกอบการไปกู้มาหรือรับฝากเงินจากประชาชนเพื่อนำมาปล่อยสินเชื่อจึงมีต้นทุนเช่นกันนะคือกูมีต้นทุนเหมือนกันนะเว้ย <laughs> ให้มึงมาแฮคัดกันอย่างนี้ 2. ภาระดอกเบี้ยควรให้ลูกค้าชำระบางส่วนซึ่งอาจเป็นไปตามส่วนลดของการปิดบัญชี นะเขาบอกว่าถ้ายึดรถมาผู้ประกอบการขาดทุนทุกรายแต่สคบบอกว่าถ้าขายมีกำไรให้คืนให้กับลูกหนี้ทั้งหมดแต่ถ้ามีหนี้ส่วนเหลือหลังขายให้ผู้ประกอบการช่วยรับผิดชอบกับลูกหนี้คนละครึ่งแบบนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ควรผลักภาระให้กับผู้ประกอบการหรือสถาบันการเงิน การช่วยเหลือต้องมองทุกแง่มุมไม่โยนภาระให้กับผู้ประกอบการฝ่ายเดียวเช่นเดียวกับดอกเบี้ย 15% จะดูแค่มุมว่ามีหลักประกันดอกเบี้ยต่ำได้แต่ควรมองมุมตัวลูกค้าด้วย ซึ่งมีทั้งเสี่ยงและไม่เสี่ยงรวมถึงต้นทุนการดำเนินงานเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้นะครับ ก็ฟังแล้วเป็นไงบ้าง <laughs> นะครับก็เห็นใจ ลิสซิ่ง หรือ ไฟแนนซ์ บ้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอานะผมก็เห็นใจเขานะ ลิสซิ่ง หรือ ไฟแนนซ์ แต่ว่า ก็ลดดอกเบี้ยนิดนึงก็ดีนะครับที่ผมอยากคอมเมนต์คือลดการทวงหนี้บ้าๆบอๆอ่ะบางทีแม่งค้างอยู่ไม่กี่วัน เดี๋ยวจะลงภาคสนามลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เคยเจอนะมาลงพื้นที่ลงภาคสนามเมื่อบ้าหรือเปล่าผมโทรไปด่าแม่งผมด่าแม่งเลย คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยผมผ่อนคุณมากี่เดือนกี่ปี ช้านิดช้าหน่อยมึงมาลงพื้นที่เพื่อที่มันจะมาเก็บค่าปรับนู่นนี่นั่นนะจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้สคบควรจะไปดูมากกว่านะฮะว่าค่าปรับค่าทวงถามเนี่ยเอาให้จริงจังนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจที่ออกกำลังจะออกกฎว่าจะลดค่าปรับค่าทวงถามค่าติดตามค่าภาคสนามอะไรทั้งหลายเนี่ยลดหรือยัง อันนี้ควรจะทำเพราะว่าบางทีแค่โทรมาทวงแม่ง300 500แค่ส่งจดหมาย300 500แบบนี้ไม่โอเค นะครับ ใครที่จ่ายตรงก็ไม่รู้หรอก แต่ผมก็มีบ้าง <laughs> เพราะมีรถ ดูแลหลายคัน <laughs> หมุนเงินไม่ทันเหมือนกันนะบางทีสอนคนอื่นแต่ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะฮะไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งหรือว่าเก่งนะ ก็เราก็ยังหมุนเงินติ้วๆอยู่เหมือนกันนะฮะเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะก็อย่างที่บอกนะช่องผมเป็นช่องที่พูดเรื่องเกี่ยวกับหนี้นะไม่ได้พูดถึงเรื่องการลงทุนอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ยังไม่บรรลุถึงขนาดนั้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปละมันพูดเยอะเดี๋ยวเข้าตัวเยอะ <laughs> นะครับโอเควันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหนี้สินนะฮะธุรกิจ SME นะฮะเรียกใช้บริษัท Antonio นะบริษัทผมเองเรียกใช้บริการได้นะ กดติดตามช่องเยอะๆแล้วฟังหลายๆคลิปเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าบริษัทผมช่องผมคืออะไรนะวันนี้ไปแล้วฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ